อ่านี่ครับเสียงก็จะดัง แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ
สัญญาณรบกวนดังแรงมากนะฮะ
จุดนี้
เงียบเลยนะครับสัญญาณฮัมหายไปเลยนะฮะหลังจากแก้ไขแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำการพ่วงแอมป์ขับซับเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะ ซึ่งจะมีจุดอ่อนอยู่สองอย่างนะฮะ อย่างที่หนึ่งก็คือเวลาเราพ่วงเนี่ย จะมีสัญญาณรบกวนออกแอมป์ขับซับตัวนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับตอนนี้ผม อ่าเบาซับหมดนะฮะ นี่นะครับ อ่านี่ครับเสียงก็จะดัง แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ จุดนี้เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขนะครับ คือพอดีผมสั่ง สั่งไอตัวสายสัญญาณนะครับ จะมาโมใหม่นะฮะนี่คือสายสัญญาณที่มากับตัวบอร์ดนะครับสายสัญญาณที่แถมมากับบอร์ดเนี่ยจะมีขนาดเส้นเล็กมากนะฮะก็จะติดปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับ
สายสัญญาณเส้นนี้นะฮะจะมาแก้ไขสัญญาณรบกวนนะครับเพราะว่าเขาจะมีฟอยล์หุ้มและก็มีลวดถักชิ้นหุ้มเต็มสายและขนาดใหญ่กว่าเดิมป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีนะฮะจุดหนึ่งที่จะแก้ไขก็คืออยากจะให้ตัว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มลดเสียงได้ อ่าอีกทอดหนึ่งนะครับเพราะปกติเราจะปรับลดจาก เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะฮะ ที สามศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยเขาก็จะมี volume อยู่ตรงนี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราประกอบเข้าไปแล้วจะอยู่ข้างในนะฮะ ก็คือผมจะ ทำการปรับไว้สุดเลยแล้วก็จะมาโมสายสัญญาณใหม่นะครับ ก็จะโมเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะครับ แบบนี้นะฮะนี่สายสัญญาณผมต่อไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูแต่ว่าการต่อแบบนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นวงจรให้ดูนะครับไม่ยากนะฮะตัวนี้จะเป็น volume บี ห้าสิบ เค นะครับ อ่าแบบนี้นะครับผมสั่งมาโมนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูวงจรการต่อสายกันนะครับว่ามีวิธีการต่อสายกับขาตัว บี ห้าสิบ เค ยังไง Modify สาย volume ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง มาหา ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะครับตัวกาวจากแอมป์ขับซับมาเข้าขาริมสุดของ บี ห้าสิบ เค นะฮะริมสุดจะจ้ำกันนะครับหลังจากนั้นจ้ำสายมาเข้าขากราวของ ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี ต่อสายสีแดงแอมป์ขับซับ R Channel มาเข้าขากลางบนของ บี ห้าสิบ เค จ้ำสายจากขวาบนมาเข้าขา R ของ ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี L Channel แอมป์ขับซับสายสีเขียวมาเข้าขากลางล่าง ต่อออกจากขวาล่างของ บี ห้าสิบ เค มาเข้าขา L ของ ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี และนี่ก็คือการต่อสายสัญญาณ Modify นะครับจาก ZK สามศูนย์ศูนย์สอง มาเข้า ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี ตัวนี้จะสามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้นะครับในบอร์ดของแอมป์ขับซับ
ทำการต่อสายตามวงจรเสร็จแล้วนะฮะ ขนาดความยาวเนี่ยผมจะให้เท่ากับสายเส้นเดิมที่เขาแถมมากับตัวบอร์ดเลยนะครับ นี่นะฮะ ต่อไปก็จะทำการบัดกรีใส่กับบอร์ดนะครับ นี่ก็คือตัว volume นะครับเขาจะสกรีนไว้อยู่แล้วนะครับว่า บี ห้าสิบ เค สายโมเส้นใหม่เนี่ยผมจะใช้วิธีการบัดกรีเอานะครับ ผมจะทำการต่อสายที่ขา connector ของ Input Output ของแต่ละบอร์ดนะครับ เริ่มต้นทำการบัดกรีสาย ground ก่อนนะครับที่ ZK สามศูนย์สอง นะฮะ จากนั้นก็สายสีแดงเป็นสาย Channel R นะครับ Input นะฮะตัวนี้ ต่อไปก็ L Channel นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นก็มาต่อที่ ZK เอช ที สองหนึ่ง นะครับ ด้านล่างนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็น ground นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะ อ่า สีแดงก็จะเป็น Channel Output R นะฮะ Output L นะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ Subwoofer Out นะครับ ครับทำการเชื่อมต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ผ่าน volume นะครับ ที่เรา modify ไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปก็ทำการทดสอบเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมจะถอดลำโพงซับของ เอช ที สองหนึ่ง ออกนะครับ อ่า จะทดสอบเฉพาะ อ่า ลำโพง สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็ control ผ่าน volume ตัวนี้นะครับ อ่า ได้ผลดีมากนะฮะสำหรับการเปลี่ยนสายสัญญาณใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสายชีนอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับ อของเดิมเส้นเล็กมากนะฮะแต่ว่าของใหม่ในเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ และก็การ modify เพิ่ม volume ใหม่ก็ถือว่า ทำให้เราสามารถที่จะปรับเสียงของแอมป์ขับซับได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนัก DIY ที่จะไปลองใช้กับแอมป์จิ๋วลำโพงบลูทูธของตัวเองนะฮะหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ